แล้วค่ะเอาเป็นว่าสนุกสนานกันได้เลยนะคะวันนี้
เอาละครับคราวนี้นะ
จะต้องดอกลูกบอลจะใช้ส่วนไหนในร่างกายดอกก็ได้ แต่ว่าห้ามร่วง
อีเทคก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ผมเชื่อว่าปีนี้นะครับ สโมสร วอลเลย์บอลของ เรียกว่า ของไทย ยังไปไม่ถึงนะครับยังไปไม่ถึงชลบุรีก็พยายามที่จะก้าวไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่วอลเลย์บอลเนี่ยเราเป็นแชมป์เอเชียแล้วอีกไม่นานนะครับ ถ้าเราช่วยกันนะครับในจังหวัดชลบุรีนะครับ เพราะว่ากีฬานั้นก็เรียกว่ากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติอยู่แล้วนะครับ
นะครับเอาทาง สุภาพบุรุษก่อนดีกว่านะครับทีมชลบุรีนะครับในประเทศ
ทวงแชมป์ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าเรามีทีมชาตินะครับเซตมือหนึ่งของเมืองไทยนะครับ แล้วก็มียามีนที่ปัจจุบัน Air Force หรือทหารอากาศเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งและมี
ครับ
ได้แชมป์แน่นอนนะคะปีนี้
คราวนี้ อยากถึงทราบถึงงบประมาณในการทำทีม
ก็จากวิทยาลัยอีเทคนะครับแล้วก็เอสโคล่านะครับที่ให้การสนับสนุนขึ้นมา
ค่ะ
ของไทยลีกตรงนี้เรามีความมั่นใจนะครับค่อนข้างเต็มร้อยนะครับว่าทางทหารอากาศนะครับ
นะครับกับเส้นทางของในประเภททีมชายชลบุรี
ชาตินะครับประสบความสำเร็จมากมายนะครับเคยพาทีมชลบุรีนะครับคว้าเตอร์นะครับให้กับทีมชาตินะครับแล้วก็ได้ให้กับชลบุรีอีกด้วยฮะเจ้าของความสูง 170 เซนติเมตรครับเล่นในตำแหน่งบอลหลัก 13นะครับเคยเป็นยุวชนครับเยาวชนทีมชาติไทยในพิญญพงศ์ วันนี้ครับสรรพคุณไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย พาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์มาหลายรายการนะครับและปีนี้ครับจะพาทีมชลบุรีครับคว้าแชมป์ให้ได้ด้วยฮะ ตรงกลางนะฮะตรงกลางนะครับผมใช่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ของงานเปิดตัวนะครับวันนี้ได้เห็นทุกคนแล้วนะครับอีกครั้งนึงครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาครับเป็นกำลังใจกันหน่อย แล้วก็ในโอกาสนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดคุยนะครับกับกัปตันทีมนะครับทั้งสองทีมก่อนนะครับเริ่มจากทีมชายก่อนดีกว่านะครับวันนี้นะฮะสรัญจิตเจริญสุขนะครับในฐานะตำแหน่งกัปตันทีมปีนี้ครับอยากทราบแนวทาง
ทำให้ดีที่สุดครับ เป้าหมายทุกคนมีไว้แบบ แชมป์อยู่แล้ว แต่เราต้องไปทีละแมตช์ทีละแมตช์ครับ
ครับ
ครับ
นะครับมีโอกาสอะไรบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว ตัวกิ๊บเองนะคะก็เคยมาแข่งขันที่ชลบุรีแล้วเมื่อปีที่แล้วในนามของทีมโคราชนะคะก็ฟุตบอลด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลด้วยก็ถ้าเกิดว่างนะคะแล้วก็มีเวลาอยากให้มาร่วมให้กำลังใจพวกเราและทีมหญิงมีแข่งอยากให้ร่วมใจกันมาช่วยเชียร์เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เรามีแข่งแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองยังไงก็ช่วยสละเวลาว่างมาเชียร์พวกเราถึงแม้จะไม่ใช่ลูก
นี่ครับ ก้าวแรกนะฮะของความสำเร็จนะครับ ที่จะก้าวไป
อยู่แล้วแล้วก็ดูวอลเลย์บอลด้วยนะครับจำคำถามได้ใช่ไหมครับคนต่อไปครับผม ชื่ออะไรนะครับ